สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแกงเนื้อจระเข้นะครับ นี่นะครับ ไม่เคยทานนะครับ ไม่เคยกินนะครับ พอดีเพื่อนเขาฝากมาให้นะครับ เพื่อนญาติพี่น้องครับ ฝากมาให้นะครับ ผมว่าผมจะลองแกงอ่อมดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ใส่เลยนะครับ เนื้อจระเข้นะครับ เนื้อจะเป็นก้อนๆขาวๆอย่างนี้นะครับ เร่งไฟสักหน่อยนะครับ
เราไปเอาผักนั้นในกระเป๋า
ที่จะพาไปลอยทะเล
เดือดได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับเนื้อ เดี๋ยวจะลองชิมดูสักครับ รสชาติมันเป็นยังไงนะครับ รสชาติดีมากเลยนะครับ
รสชาติ
แต่มันจะเหม็นคาวนิดๆนะครับ คล้ายๆกับคาวปลานะครับ เนี่ยผมจะลองชิมดูชิ้นมันนะครับ หนังมันกรอบๆนะครับ รอสุกนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่จานนะครับ น่ากินไหมครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่า เผือก นี่ก็คั่วหอย มาครับมากินข้าวด้วยกันนะครับ
เหมือนเนื้อหมู
เหมือนอะไรนะโพดาเหมือนเนื้อหมู
เนื้อหมู
ชิมดูนะครับรสชาติครับ ดูหนังมันนะครับ
อ่ะ อือหือ อืม ก็มันเป็นน้ำซุปไม่ใช่เนื้อหรอ
รสชาติดีครับ เราจะลองชิมเนื้อมันดูนะครับ เหมือนเนื้อไก่เลยนะครับ